สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็อยู่กับรถไทรทันตอนเดียวโฟวิลที่แต่งเต็มครบทั้งระบบ ไม่ว่าในส่วนของชุดแต่งรอบคันนะคะ หรือช่วงล่างและก็ภายในนะคะ วันนี้ลูกค้ารับเป็นชุดแต่งของ Outlander ซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานของคอกหรือบันไดข้าง ตัวนี้เป็นตัวท็อปดีไซน์ปี 2026 ออกมาใหม่ๆ เป็นของ Outlander รุ่น Matrix นะคะ ที่มีความแข็งแรงและก็การใช้งานที่ครบเลยนะคะแล้วก็จะติดตั้งมาพร้อมกันแข็งนะคะ สีแดงด้านล่างนี่เลยค่ะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมและขายดีนะคะ Matrix ค่ะ ด้านบนปุ้ยใส่เป็นสปอตไลท์ให้เพิ่มมานะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีมากับกันชน มีให้เลือกทั้งแบบดวงใหญ่และก็ดวงเล็กนะคะ ถัดมาด้านบนค่ะ ปุ้ยใส่เป็นสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนให้นะคะ สกู๊ปตัวนี้ก็มี 2 สเปคให้เลือกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นใหญ่เต็มฝากระโปรง หรือจะเลือกทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ก็ดูหล่อดูเท่คนละแบบค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ใส่เป็นไฟแก๊ปหลังคา และที่สำคัญใช้งานได้จริงนะคะ มีสวิตช์ปิดเปิดแยกให้ด้านในเรียบร้อยเลยค่ะ มาในส่วนของตัวนี้นะคะ สายลุยก็ต้องไม่พลาดนะคะ ตัวนี้เป็น snorkel ของ TJM นะคะ เป็นรุ่นคอร์สซึ่งมีความแนบไปกับตัวรถนะคะ ช่วงล่างเต็มระบบกับชุดยก 2 นิ้วของ Profender รุ่น Queen Series นะคะ ใส่มาพร้อมปีกนกปรับองศา ติดตั้งมาพร้อมยางแม็กขอบ 20 นะคะ เป็นแม็กออฟเซ็ต-24 ใส่เป็นยาง MT 33นะคะ แล้วก็นี่ค่ะบันไดข้าง บันไดข้างตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Matrix นะคะ สวยเนาะสวยมากค่ะ นี่ก็มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกัน ลายนี้น่าจะเป็นลายที่แบบโหดสุดดุสุดนะคะ เพราะว่าสติกเกอร์เขาจะมีให้รอบคันเลย ตั้งแต่ฝากระโปรงแล้วก็ยันท้ายกระบะ แล้วก็มีลูกเล่น นี่เลยค่ะ ตัวคอกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นออกมาใหม่ปี 2026 เลยค่ะ เป็นรุ่น Matrix นะคะ ซึ่งมีความสวยงาม แข็งแรง ความใหญ่แบบดีไซน์แบบสวยเห็นแล้วแบบชอบเลย ลูกค้าเลือกได้ลงตัวมากๆ ด้านหลังก็จะมีแผ่นเพจนะคะ เป็นแบรนด์ของ Outlander เนี่ยสีดำตัดสีแดงสวยๆเลย ด้านท้ายใส่เป็นบัมเปอร์ท้ายให้ แล้วก็กันชนตัวนี้นะคะ เป็นของ Outlander รุ่น Matrix นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ขอนำเสนอนะคะ มีไฟสองป้ายทะเบียนแล้วก็ไฟถอยให้เรียบร้อย แล้วก็มาพร้อมหัวบอลลากเรือนะคะ ซุ้มล้อใส่ให้เรียบร้อย โช้คด้านหลังนะคะ เปลี่ยนเป็นโช้คของ Profender รุ่น Monotube นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าขับนุ่มนวลขับสบายมากๆ เพราะว่าคันนี้เราไม่ได้แต่งเป็นคันแรกนะคะ เราแต่งเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าซื้อรถกับปุ้ยไม่ต้องกังวลเรื่องการแต่งหรือว่าการจัดส่งเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ปุ้ยยินดีบริการให้ไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้แต่งแบบไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามปุ้ยได้เลยที่เบอร์ 0922612342 นะคะ